สวัสดีครับ ต้อนรับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน เข้าสู่การแถลงข่าวจากกองทัพภาคที่ สี่ ติดตามกันได้เป็นประจำจากหลากหลายช่องทาง หลากหลายสถานีโทรทัศน์ ทันสมัยทันเหตุการณ์ ทุกข่าวสารเพื่อประชาชนครับ กองทัพบกจะทำการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ จึงขอให้ชายสัญชาติไทยที่เกิดพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งมีอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี และที่เกิดพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่มีอายุครบ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า ปี ที่ยังไม่เคยเข้ารับการตรวจเลือกทหาร หรือผลการตรวจเลือกยังไม่แล้วเสร็จทุกกรณี ไปเข้ารับการตรวจเลือกทหารตามวันเวลาและสถานที่ที่กำหนดในหมายเรียกเข้ารับราชการทหาร หรือแบบสดสามสิบห้า หากไม่ได้ไปเข้ารับการตรวจเลือกตามกำหนด จะมีความผิดตามกฎหมาย หลักฐานที่ต้องนำไปแสดงต่อคณะกรรมการตรวจเลือกในวันตรวจเลือกทหารมีดังนี้ หนึ่ง บัตรประชาชน สอง ใบสำคัญหรือแบบสดเก้า สาม หมายเรียกเข้ารับราชการทหารแบบสดสามสิบห้า ระเบียนแสดงผลการเรียนที่สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มหก หรือเทียบเท่าขึ้นไป ห้า หลักฐานทางการแพทย์ เช่น ใบแสดงความเห็นแพทย์ ประวัติการรักษาหรือฟิล์มเอ็กซเรย์เป็นต้น การสมัครเข้ารับราชการทหารกองประจำการ หากมีความประสงค์จะเข้ารับราชการทหารกองประจำการ ให้แจ้งต่อคณะกรรมการตรวจเลือกในวันตรวจเลือก โดยสามารถเลือกแผนกและผลัดได้ ตามจำนวนที่แต่ละอำเภอได้รับยอดมา และผู้ที่คณะกรรมการตรวจเลือกกำหนดให้เข้าเป็นทหารกองประจำการ หากมีคุณวุฒิพิเศษตามที่ทางราชการกำหนด และมีความประสงค์จะขอสิทธิ์ลดวันรับราชการ ให้เขียนคำร้องพร้อมยื่นหลักฐานต่อคณะกรรมการตรวจเลือกภายในวันตรวจเลือก การสละสิทธิ์จากการยกเว้นหรือผ่อนผัน ให้ไปแจ้งขอสละสิทธิ์จากการยกเว้นหรือผ่อนผัน พร้อมหลักฐานต่อผู้อำนวยการเขต หรือนายอำเภอภูมิลำเนาทหาร ภายในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิทธิประโยชน์ของทหารกองประจำการที่จะได้รับมีดังนี้ หนึ่ง ได้รับเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงรวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาททุกนาย สอง ได้รับเครื่องแต่งกายและของใช้ส่วนตัว สาม ได้รับสิทธิการรักษาพยาบาล สี่ จัดให้มีการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน ห้า มีโอกาสในการสอบคัดเลือกเพื่อเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนทหารทั้งสามเหล่าทัพ ได้แก่นักเรียนนายสิบ ทบ ร้อยละแปดสิบ ได้รับการฝึกและส่งเสริมวิชาชีพก่อนปลด สามารถสมัครเข้ารับราชการต่อจนถึงอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี เมื่อปลดออกจากกองประจำการสามารถสมัครสอบคัดเลือกบรรจุรับราชการตามส่วนราชการต่างๆ หรือสมัครเข้าทำงานในภาคเอกชน ซึ่งจะได้รับการพิจารณาเป็นกรณีพิเศษอีกด้วย ข้อเน้นย้ำใบรับรองผลการตรวจเลือกหรือแบบสดสี่สิบสาม จะต้องได้รับจากประธานกรรมการตรวจเลือกภายในวันตรวจเลือกเท่านั้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน่วยสัสดีเขต หน่วยสัสดีอำเภอ สำนักงานสัสดีจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศ หรือกองการสัสดี หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง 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 สาม สาม สอง ห้า เก้า เว็บไซต์ สัสดี ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช หรือ เฟซบุ๊ก กองการสัสดี
เป็นสง่าท่าทีอยู่เป็นสีเฟื่องฟูคู่พระไทย